ไอ้ยะ
ฮัลโหลค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เราให้นักเรียนนักศึกษาปวช1นะครับ มาเรียนร่วมกับบริษัทโกคอด้าเอเชียนะครับ ซึ่งส่งเจ้าหน้าที่ ของบริษัทมา2นะครับ ในเรื่องของการปลูกข้าวโพดนะข้าวโพดเลียสักนะ โอเคก็วันนี้ก็มีเด็กอุตสาหกรรมเกษตร ช่างเกษตรอะไร สัตวศาสตร์พืชศาสตร์ ก็อีกแผนกหนึ่งก็อันนี้
ธุรกิจ
ธุรกิจเกษตรนะครับ โอเคเดี๋ยว ปรับไปดูและติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ
นี่เป็นอาจารย์ นะครับ คือเป็นแปลงของเบอร์509ตรงนี้นะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกเราไปที่มันไม่งอก เนี่ยเราต้องกะว่าใช่ให้อยู่ประมาณนี้
ลอย
คูณ100ครับ
บอกเล่า ที่ผมไปวัดมาแปลงสอง แปลงที่วัดมีปัจจัยที่อาจมีฝนขาดน้ำ
ตรงสุดท้ายครับ
พื้นที่ทั้งหมดมี2 ไร่ 1 งาน
แล้วก็ไม่งอกนะครับ นั้นวิธีการแก้